สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สินะคะ สิพามาเก็บบักสตรอเบอรี่มื้อนี้ค่ะ เห็นบ่ ป่านี่หวานหวานพี่น้อง อันบ่ได้มาป่าเก่าเด้อค่ะนะ ป่าใหม่ น่าสิเป็นพันธุ์ใหม่ค่ะ หวานดีดี แต่ว่าหน่วยบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ มาค่ะ มาเก็บกันค่ะ สงสัยนี่พันธุ์นี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแยมมั้งนะคะ สาวไก่ว่าน่ะ หน่วยบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าหวานดีดี บ่มีรสส้มจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้สนามบินค่ะ ใกล้สนามบิน มาละ มาเก็บซอยกัน เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่ได้เหี่ยวแต่หมากอันมูติกาเด้อค่ะ หมากสตรอเบอรี่ก็เหี่ยวคือกันค่ะ เป็นแต่ละต้นแต่ละต้นอันเพิ่นค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูก เหี่ยวตายแดดเบิดพี่น้องเบิ่งนะคะ เห็นบ่ อันนี้เอาบ่ได้เลยเด้อค่ะเนี่ย มันเหี่ยว เห็นบ่ เหี่ยวกับตายแดดไปเลยเด้อค่ะเนี่ย แต่ว่ามันแต่ละต้นบ่ค่ะ ชาวสวนมันก็สิขาดทุนคักแน่เนาะค่ะ มันเห็นบ่ แบบนี้เอาบ่ได้เลยเด้อค่ะเนี่ย จังซี้ค่ะ ตายเบิดพี่น้องเบิ่ง อันนี้เบิ่ง บักสตรอเบอรี่เพิ่นดกดกค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันเหี่ยวแล้วนะคะ มันบ่มีน้ำ ตายเบิดซ้ำ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันสุกจนเที่ยเด้อค่ะ สุกเที่ยเฮาก็บ่เอาเด้อค่ะ มันเที่ยหลายหลายพี่น้อง แต่หน่วยน้อยๆค่ะ เบิ่งเห็นบ่ แต่หวานดีดีค่ะ หวานกว่าอันป่าที่เฮาไปเก็บพุ้นนะคะ ป่านี่หวานกว่าหลายเติบอยู่ อันแมงกะกัด เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ไปไหนเบิ่งนะคะ มันสุกจนว่ามันเที่ยค่ะพี่น้อง มันฮ้อนคักหลายค่ะ บักสตรอเบอรี่เพิ่นเสียหายไปทั้งไร่เลยเด้อค่ะเนี่ย เสียหายเบิดนะคะ เห็นหลายๆ สิเก็บบ่ได้เลยเด้อนะคะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เบิ่งในกล้องมันคือจั่งเป็นตากินได้เด้อค่ะ มันกินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันเหยาแดดเบิดแล้วค่ะพ่อ เห็นบ่ จับมาสิเป็นน้ำแตกคามือมาเลยนะคะ เห็นบ่ ใช้งานบ่ได้แต่ละต้นแต่ละต้นเพิ่นค่ะ ดูค่ะ บักหลายหนึ่ง เน่าเบิดค่ะ บักสตรอเบอรี่เพิ่นเน่าคาสวนเลยค่ะ เอาละ เบิ่งค่ะ อันนี้งามเลยค่ะ ของหน่วยบ่ใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ก็พอดีค่ะ เพราะว่าสาวไก่จะเอาไปใส่ฟรีซไว้แต่กิน นั่นค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งมันเน่า อันนี้เน่าถิ่มเลยนะคะพี่น้อง นะคะ ตั้งแต่ลมน่ะ เอาบ่ได้เลยเด้อค่ะ เว้าแฮงบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ฝรั่งหลายหลาย เว้าแฮงเพิ่นสิตกใจค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ก็สิให้เบิ่งหน่วยเน่าค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งตาลิโตนเพิ่นบ่ค่ะ เบิ่งบ่ เป็นจั่งซี้เบิดไฮ่เลยเด้อค่ะ เห็นบ่ ค่ะ มันฮ้อนหลาย บ่ได้เป็นแต่บักมูติกาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ แบบซี้เบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องนะ อันที่พวกสาวไก่มาเก็บเอานี่คือเลือกเอาแต่หน่วยดีๆ มันเท่านั้นเด้อนะคะ เห็นบ่ เป็นแบบนี้เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เน่าเบิดเด้อค่ะ ตาลิโตนเพิ่นเนาะ เบิ่งค่ะ สิให้เบิ่งบ่ค่ะ นะคะ เป็นแถวนี้แม่นเบิดเลยนะคะ สวนเพิ่น บักใหญ่เลยค่ะ เป็นตาลิโตนเพิ่นเนาะค่ะ มันแล้งคักหลายพี่น้องปีเนี้ย มันฮ้อนค่ะ สาวไก่กับลูกเก็บใกล้สิเต็มกล่องแล้วค่ะ อันนี้เลือกเอาจนตายว่าได้แล้วพี่น้อง นะคะ มีแต่ไซส์นี้นะคะเนี่ย โอ้ กล้องบ่ซูม กล้องบ่ซูม มีแต่ไซส์แบบประมาณนี้ค่ะ ก็ดีคือกันนะคะ บ่ต้องอันใหญ่หลาย เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่ฟรีซนะคะ เราสิบ่ต้องได้ผ่ามัน ดูบรรยากาศค่ะ งามบ่คะพี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ บักสตรอเบอรี่เบิดเลยนะคะเนี่ย ค่ะพี่น้อง มาเก็บได้จนสิเต็มกล่องแล้วค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ แดงสดงามดีค่ะพี่น้องค่ะ เออ ไปค่ะ ไปแพ็คอยู่บ้านเฮา เบิ่งค่ะ งามๆ เลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะ สวนสตรอเบอรี่